โดยทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมเองค่ะเพิ่นก็ได้มีการไปเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจครอบครัวกับจ่าสิบเอกสำเริงข้างประโคนทหารกล้าชาวบุรีรัมย์ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยบริเวณเนิน 350 ปราสาทตาควาย เผยความเสียสละของทหารทุกนายจะบ่สูญเปล่าค่ะ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญค่ะรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการเดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและปลอบขวัญให้กำลังใจ พร้อมกับการมอบสิ่งของซอยเหลือนะคะให้กับครอบครัวและญาติพี่น้องของจ่าสิบเอกสำเริง โดยมีนางเอียมคลั่งประโคนค่ะอายุ 79 ปี เป็นแม่ของทางจ่าสิบเอก มีพี่สาวภรรยาและลูกๆ และก็ครอบครัวร่วมถึงญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่วัดห้วยปอตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นสถานที่นะคะในการเตรียมรอรับร่างของทางจ่าสิบเอกสำเริงนะคะหรือว่าจ่าชกอายุ 38 ปี สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบ 23 ร23,003 นะคะที่ได้เสียชีวิตพร้อมกับพลทหารภานุพัฒน์เสาสาขณะปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยสู่รบกับฝ่ายกัมพูชาที่สมรภูมิเนิน 350 ปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อค่ำคืนวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ขณะนี้นะคะครอบครัวอยู่ระหว่างรอการนำร่างกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาตามประเพณีค่ะ
โดยนางเอียมเป็นแม่ของจ่าสิบเอกสำเริงเพิ่นเว้าทั้งน้ำตานะครับว่า รู้สึกเสียใจอย่างหลายครับต่อการสูญเสียเทื่อนี้แต่ก็ภูมิใจที่ลูกชายได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติอย่างสุดความสามารถ และหวังเป็นอย่างยิ่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้ฟ้าวเอาร่างของลูกชายกลับบ้านเพื่อให้ครอบครัวได้ประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติครับ
ด้านพลโทอดุลนะคะเพิ่นได้กล่าวว่ากระทรวงกลาโหมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของจ่าสิบเอกสำเริงพร้อมกับการยกย่องในความกล้าหาญและความเสียสละของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศโดยยืนยันค่ะว่าทางรัฐบาลและกองทัพจะดูแลสิทธิสวัสดิการและการซอยเหลือครอบครัวผู้เสียสละอย่างเต็มที่พร้อมทั้งเร่งประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อนำร่างกลับสู่ภูมิลำเนาและประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติสูงสุดและยังได้เน้นย้ำค่ะว่าความเสียสละของทหารทุกนายจะบ่สูญเปล่าและจะเป็นพลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนและประเทศชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไปค่ะ